สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาเฮอเบิ่งไงพอดีคุณยาย อยู่ขอนแก่น เล่าฟ้าไอ้ของมาเฮอจ้ะมาไว้ไอ้คลิปกินจ้ะกับน้องๆกับทีมงานนะจ้ะ เพิ่นฝากมาเฮอ น้องน้องจุเพิ่นกลับบ้านมาจ้ะ กลับมาจากขอนแก่นแล้วก็ฝากมาทุกเธอจ้ะ พวกของกินน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจ้ะได้เพิ่นแน่เด้ออย่าเฮอมาเบิ่ง เอาเฮอไอ้ชื่นส้มนำจ้ะ เราได้มะเกาะ มะเกาะเนี่ยเราเซอร์ซองฟีดเว้นจ้ะมะเกาะงามๆไว้เซอร์ตำบักหุ่ง ได้มะเกาะ มะนาว มะนาวไอ้คุณยายเราปลูกเองนะจ้ะ เราได้สวนของเราได้ปลูกเอง มะนาวเราปลูกเอง <coughs> มะเขือเทศก็งามๆเราปลูกเองจ้า เราปลูกเองมะเขือเทศน่ะ มะเขือเทศงามๆเรามาเฮอตั้งว่าหลาย มะเขือเทศ อันนี้ไอ้ หน่อไม้ หน่อไม้อันนี้เราน่าจะซื้อเฮอจ้ะเราซื้อมาเฮอ เราว่ามาเฮอเอ็ดคลิป ไว้ลงเราวะ เราเฮอมาเราใจดีจ้ายายเราใจดี คุณยายเราใจดีหน่อไม้เนี่ย อันนี้หน่อไม้ อันนี้แม่ถามน้องเพิ่นว่ายายซื้อมาหรือว่าเราเอ็ดเองจ้ะ เอาไว้แกงสไก่เนาะ ไอเอ็ดหน่อไม้ไอ ตำส้มก็แซ่บได้ไอ หน่อไม้ส้มน่ะ นี่ ที่เด็ดจ้ะหอย หอยโข่งนะจ้าแต่ภาษาไทยเขาเอิ้นหอยเชอรี่บ่ หอยเชอรี่ เอ็ดก้อยเนาะแซ่บเสื้อตำมะฮุง แซ่บจ้ะ เราดีเอามาเฮอนี่เอ็ด นี่เราก็ซื้อเฮอเนี่ย เนี่ย ขาดไม่ได้จ้ะ ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจะขาดไม่ได้เลย2 แพ็คจ้ะ เราซื้อเข้ามา2 แพ็ค2 แพ็คน้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลย นั่นแหละ น้ำปลาร้า ดีใจจ้ะแค่นี้ก็ดีใจเพราะไม่ค่อยได้กินน่ะ แค่นี้ก็ดีใจละ เพราะไม่ค่อยได้กิน ในกรุงเทพกับไม่ค่อยเห็นเป็นบางร้านจ้ะไอ้มะเกาะอ่ะ อยู่เสิร์ฟก้อยกุ้งเนาะ เสิร์ฟก้อยกุ้งบ้านเฮาเนาะ ก้อยกุ้ง ตำแจ่วก็แซ่บไปจ้ะ เอ็ดแจ่วอ่ะ เอ็ดแจ่วก็แซ่บนั่นล่ะดีใจจ้ะได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้ะยาย ยายเราอุตส่าห์ฝากมาเฮอจ้ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว พอดี <laughs> ดีใจหลายเอารีวิวมาเฮอเบิ่งจ้ะ นั่นล่ะก็ไม่ได้เพอหลายจ้า เอามาเฮอเบิ่งเอาไว้เอ็ดกินจ้านี่ก็เดี๋ยวเนี่ย ยังละก้อย ก้อยหอย ยังละก้อยหอย หน่อไม้ก็ยังเลยเอาไว้แกง ยังละแกงจ้ะ ถ้าเบิ่งติดตามคลิปต่อไปนะจ้า ว่าละเอ็ดเผอกินเด้อ มาเบิ่งมาชมเด้อจ้า อย่างฝากขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทจ้า แบบเลิกก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เด้อจ้าเด้อ เป็นความกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับกำลังใจทุกคนจ้า พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า ขอหัวใจรัวๆๆ ให้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ